สุ่มเวลาชีวิตเหรอ อ้าว มีแค่สุ่มกับจุ่มสิอะก็ต้องสุ่มสินะ หนึ่งวันเองเหรอ กลับเข้ากลุ่มดีกว่า
ตัวปัญหาเมื่อไหร่จะมา
นั่นสิ
นั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บ
มากันแล้วเหรอ สวัสดีทุกคน
ไม่ต้องมาทำเป็นคนดีหรอก พวกฉันรู้หมดแล้ว
เล่นกับพวกเธอพูดอะไรกันน่ะ
ก็เธอมาขโมยเวลาชีวิตฉันน่ะ
อะไรเนี่ยว่าพวกเธอหมายความว่าอะไร
ก็หมายความว่าเธอขโมยเวลาชีวิตฉันไปไง
ฉันยังไม่ได้ทำ
หยุดยังมาเสแสร้งอีก แล้วก็ไปคุยส่วนตัวกับฉันด้วยล่ะ เดี๋ยวนี้เลย
เค
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาต่อ
กว่าจะมา
อีพี สองค่ะ